ครูเยี่ยมไปตอนเช้าแล้วกลายเป็นว่าโทร
จองเยี่ยมตอนเช้าค่ะ ครูอะจองเยี่ยม
ไม่ค่ะ
ตอนเช้า
ตอนนี้คุณบอกว่าเมื่อกี้ตอนคุณบอกว่าครูเยี่ยม conference ไปแล้วเพราะฉะนั้นซีมาแล้วเยี่ยมไม่ได้
ไม่ได้พูดเลยนะว่าจองเยี่ยมตอนเช้าเมื่อกี้พี่เก๋ยังพูดกับบุ้งเลยว่าครูเขาเยี่ยมไปแล้วตอนเช้า
ใช่ค่ะคุณบอกว่าครูเยี่ยมไปแล้วตอนเช้าชัดเจนค่ะเก๊กก็ได้ยินแล้วคุณบอกว่าวันหนึ่งเยี่ยมได้แค่รอบเดียว ซึ่งครูเป็นใครก็ไม่รู้แต่คนที่เคยมาเยี่ยมกับเยี่ยมไม่ได้ อ้าวสนุกแน่เลยโกหกชัดเจนใช่ไหม
ใช่
อ้าวข้าราชการตอแหลได้ไงอ่ะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ยอมนะคะเพราะเมื่อกี้พูดชัดเจนบอกว่าครูมาเยี่ยมไปแล้วตอนเช้าวันหนึ่งเยี่ยมได้แค่รอบเดียว เขาใช้คำว่าครูเยี่ยมไปแล้วตอนเช้า
แล้ว พี่ขออะไรที่เป็นความ
ไม่ได้บอกว่าจองเยี่ยมนะคะแล้วบอกว่าซีมาเยี่ยมไม่ได้เพราะเนื่องจากวันหนึ่งเยี่ยมได้แค่รอบเดียว
แล้วอะไรคือการที่บอกว่าครูเขามาเยี่ยมเองมาเยี่ยมเองแต่สถานพินิจบังคับให้เขามาเยี่ยมตอนบ่ายสอง ไม่ขอข้อเท็จจริงไม่เป็นไรพี่ซี
งั้นเดี๋ยวเล่นเลยคุณเราจับโกหกได้อ๋อครูถูกบังคับให้มาเยี่ยมด้วยตอนบ่ายสอง
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ซึ่งถามว่าเพราะอะไร โอ้โหสนุกเลย
พี่ซีง่ายๆบอกให้เขาออกมาพูดอะไรที่เป็นความจริงหน่อยเราก็เรามันความจริงมัน
นี่ติดต่อครูได้แล้วใช่ไหม
ติดต่อครูได้แล้วครูเขาบอกว่าเขาเพิ่งวางสายไปตอนบ่ายสองครึ่ง
สนุกเลยค่ะ บอกแล้วว่า ถ้าใครจะมาเยี่ยมเอ๊ะเป็นผู้ปกครองบอกแล้วไงเอ๊ะถึงได้ขอชื่อเพื่อจะตรวจสอบเพราะว่าถ้าอาจารย์เนี่ยจะเยี่ยมต้องผ่านน้องเก๊ก่อนแล้วเก๊ก็บอกโทรบอกซีสินี่ไม่ ซีมาจากโคราชยังไงวันนี้ต้องได้เยี่ยมนะคะ และเดี๋ยวเราประจานที่นี่เสียนะคะคุณเด้งเป็นเรื่องของคุณแต่นี่ว่าคุณโกหกเอาแหละอย่างเงี้ย
พี่เฟิร์นขอเอกสารเมื่อกี้หน่อย
โกหกได้ยังไงอ่ะ
มันคืออันนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอกสารอันนี้พอดีขอหน้าหนึ่ง อ๋อได้ค่ะ
เพราะว่าตอนเมื่อกี้ให้เจ๊พูดก็พูดชัดเจนค่ะ ว่าเนี่ย ให้ครูเยี่ยมไปแล้วครูเยี่ยมตอนเช้าไปแล้วเขาไม่ได้บอกนะว่าครูมาเยี่ยมตอนเช้า เขาบอกว่าครูเยี่ยมไปแล้ววันหนึ่งเยี่ยมได้แค่รอบเดียว ทำไมต้องโกหกเราอ่ะ
นี่อะไรคะ
มาเอกสารที่ขอ
อันนี้ชัดเจนแล้วนะคะคุณ
อันนี้ที่หนูขอเนาะ
ถ้าซีพูดไม่ดีก็ว่าซีไม่ได้ว่าคุณโกหกซีอ่ะทำไมอ่ะทำอย่างนี้เพื่ออะไรไม่ให้เราเยี่ยมแล้วก็ จบแล้ว
ให้รบกวนคุยกับทนายได้ไหมคะ
งานนี้คุณเสียนะ เพราะว่าคำพูดเมื่อ
ตอนนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อกี้คุยกับ
กี้ที่คุณพูดเนี่ยเจ๊มันก็อยู่ได้ยิน
ครูแล้วแล้วครูเขาบอกว่าเขาเพิ่งเยี่ยมไปตอนบ่ายสองครึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่คนนี้บอกว่าครูเยี่ยม conference ตอนเช้า
เยี่ยมไปตอนเช้า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เช้าจองตอนเช้า
แล้วก็สิ ไม่ได้พูดคำว่าจอง
อ่ะแล้วโดยปกติคือมันจองมัน
จอง
ฟังค่ะไม่ได้พูดคำว่า
จองออนไลน์จอง
ออนไลน์คือตอนเช้า
จอง
ออนไลน์
ไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่ตอนบ่าย
จองออนไลน์ค่ะ
แล้วออนไลน์ที่ไหนเยี่ยมตอนบ่ายได้คะเพราะว่าช่วงเช้าเป็นกฎระเบียบ
พี่ซีใจเย็นในสถานที่ราชการหนูขอไว้หนูมีเด็กเบบีอย่ากระทบสิทธิ์คนอื่น
อ่ะ คุณบอกว่ากฎระเบียบของ
อ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่เก๋เลย
ออกไปคุยข้าง
ที่นี่
นะคะ
นอกนะ
เยี่ยมตอนเช้าคือ conference
ไปคุยข้างนอกมีเด็กข้างในเดี๋ยวจะตกใจ
เมื่อกี้
พี่คะ อันนี้คือเอกสารหน้าหนึ่งแล้วเหรอคะ
มาเจ้าหน้าที่คนนี้บอกว่า
มัน
หนูเข้ามา
conference เยี่ยมตอนเช้าไปแล้ว
เอกสารราชการไม่มีตัด โอ้โห เอกสารราชการ
ที่ไม่โกหกนะคะไม่ตอแหลด้วยเจ๊ก็อยู่
ไม่ใช่ลูกอีกอันนึงอีกชุดหนึ่งอันนี้ของอีกชุดหนึ่งฮัลโหล
อ๋อนี่อันนี้ของอีกชุดหนึ่ง
ให้ไฟปริ้นอันนี้อีกชุดหนึ่งผอ
อ่ะ
คุณฟังนะคะเมื่อกี้เขาไม่ได้สื่อสารแบบนี้และการเยี่ยม conference คือช่วงเช้าค่ะไม่ใช่ช่วงบ่ายบ่ายสองครึ่งเยี่ยมไม่ได้เป็นการเยี่ยม
อุ๊ย
ใครอะ
ครบถึงตัว มันย้อนแย้ง
ทนายทรายพี่เก๋ค่ะว่าไง
พี่เก๋เสียงใครคะ
คนที่มาเยี่ยมกับ
เสียงคนที่ถูกโกหกถูกเจ้าหน้าที่โกหกค่ะ
ชื่อพี่ซีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่ซีให้เขาคุยกับทนาย
เรามาดีๆนะคะ
ที่น้องชายพูดกับพี่ซีไหม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาให้พี่พงษ์
ขอคุยกับพี่เก๋แป๊บนึงแต่จะคุยกับเดี๋ยวคุย ว่าเขาตอบได้แต่เดี๋ยวจะคุยกับเด็ก
อ่า
อย่างนี้ คุณครูเขามาเยี่ยมเนี่ยเขาเพิ่งเยี่ยมเสร็จถึงบ่ายสองครึ่ง ประมาณเขาบอก
ใช่ใช่ตะกี้พี่เข้าไปตอนบ่าย
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าระหว่างที่เยี่ยมก็คือก่อนได้เข้าเยี่ยมพี่เก๋คุยกับครูก่อน
วันนี้ใช่วันนี้ค่ะวันนี้พี่เพิ่งโทรเลย
แล้วพี่เก๋ก็ แล้วในลักษณะการเยี่ยมเนี่ยก็คือว่าพี่เก๋อยู่ด้วยตลอดแล้วพี่เก๋ก็มีพูดด้วยอะระหว่างนั้น
ใช่ค่ะพี่ถึงมาบอกน้องไงว่าให้โทรหาทนายไฟได้เลยเพราะพี่จะยืนยันให้ว่าพี่อยู่ด้วยกับตอนที่คุย
ไม่ค่ะหมายถึงว่ามันไม่ได้จะพูดว่าเรื่องนี้เรื่องนี้คือเล่าให้เขาฟังเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้ว่าลักษณะการเยี่ยมแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้จะถามพี่เก๋ว่าแสดงว่าสรุปเราก็เยี่ยมออนไลน์ตอนบ่ายได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วทำไมเยี่ยมบ่ายสองได้ล่ะมันย้อนแย้ง
เพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาก็พูดด้วยว่าสถานพินิจเป็นคนอยากให้เขาคือติดต่อเองว่าครูจะเข้าเยี่ยมไหม
พอซีนี่
คือเดิมเนี่ย
ในทำนองนี้
ในเคสนี้เนาะ เท่าที่พี่ฟังจากผอ.ปัญญาเรื่องของการเยี่ยมนะตอนนี้มันเป็นเรื่องของบูรณาการแต่การเยี่ยมการอนุญาตให้เยี่ยมทั้งหมดอ่ะยังเป็นผอ.ปัญญาของสถานีกรุงเทพวันนี้เขาโทรมาแจ้ง ทางพี่เนี่ยรับหน้าที่จะต้องรู้ว่าใครเยี่ยมบ้างหรืออะไรยังไงแกโทรมาแจ้งว่าครูจะมาเยี่ยม onsite ช่วงบ่ายคือจองไว้ onsite ก็คือมาช่วงบ่ายมาคุยเรื่องของการเรียนของน้อง คราวนี้พี่ก็ขอเบอร์แล้วก็คุยว่านึกว่าครูจะมาแต่ว่าเผอิญว่าผู้ตรวจปัญญาติดต่อกับครู พี่ยังไม่ได้ติดต่อนะว่าครูไม่สะดวกมาเยี่ยม onsite ขอเป็นเยี่ยมออนไลน์เดิมจะเยี่ยม onsite เปลี่ยนเป็นมาเยี่ยมออนไลน์ onsite จะเป็นช่วงบ่าย ถ้าเยี่ยมออนไลน์จะเป็นช่วงเช้าคราวนี้ครูไม่สะดวกมาครูขอเปลี่ยนก็เลยอนุญาตอนุโลมให้ครูเพราะเป็นคุณครู
พี่เก๋ค่ะอันนี้คืออ่าน speaker อยู่นะถามตรงๆเลย อย่างเงี้ยแล้วจดหมายที่ทำให้ทนายด้วยมาจนถึงเรื่องข้าวที่ตีกลับด้วย ตกลงอันนี้คือสถานพินิจบ้านปานีหรือคุณปัญญาจันละออเนี่ยเขาต้องการอะไรคะ หรือว่าเขาตั้งใจว่าต่อไปนี้จะ ไปพูดกับนายสรันพงศ์คุณครูให้ไปเยี่ยมคนเดียวละแล้วไม่เกี่ยวกับพวกเราหรือยังไง
ถ้าพี่เอาถามพี่นะพี่อาจจะไม่ตอบไม่ได้กับผอ.ว่าผอ.ต้องการอะไรเนาะถ้าในมุมพี่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการนี่ไหมคะหนังสือที่มีคำสั่งศาลมาค่ะทนายทรายเห็นไหมลูก ให้น้องถ่ายละ
ไม่เห็น
หนูเอา อันนี้ค่ะหนูส่งให้พี่ทราย
คือมันมี เอกสารอันนี้หนึ่งฉบับใช่ไหมคะแต่ว่า
นี่ลูกอันนี้เลย
มันมีเอกสารอีกฉบับหนึ่งอะค่ะซึ่งไม่มี
มันจะมีหนังสือคำร้องนะคะลูกของศาลเยาวชนวันที่20
มาให้หน่อยได้ไหมคะกิ๊บไปเขียนคำร้องหนูทราบดีหนูไม่ได้ไปหรอกแต่หนูรู้ด้วยซ้ำว่าศาลนะ
ระวัง
ไม่ยอมให้คำร้องนี้เขากลับมา
ไม่ ใช่ใช่แต่ว่ากลายเป็นว่าพี่อะค่อยมาเห็น
มัน ถ้าอย่างนี้ จะอนุญาตให้
หนูถ่ายไหมลูก
จะอนุญาตให้เขาดู
ขออนุญาตนะคะ
ถ้างั้นถามพี่เก๋ต่อเลยจริงใช่ไหมคะที่ว่าวันที่11 นี้จะต้องเด็กจะต้องไปศาลเยาวชน
คนละอัน คนละชุดเดี๋ยวอันนี้อีกข้างหน้าอีกสองอันวันที่เท่าไหร่นะ
11
ตามการผัดฟ้องครบ15วันคือวันที่11ตัวน้องก็นับมาอย่างนั้นนะคะวันที่11ใช่ จริง
แล้วถามพี่เก๋สำหรับสถานพินิจบ้านปานีฟังแต่ศาลเยาวชนเลยเหรอคะถ้าเขาเป็นทนายเพราะเด็กเนี่ยสมมติเด็กเป็นโจทก์มันก็ต้องไปขึ้นศาลอาญารัชดาหรืออาญาอะไรก็ตามอาญาใหญ่อะ แล้วอย่างนี้ทนายของเด็ก ที่ในกรณีเด็กเป็นโจทก์ก็เข้าไม่ได้เหรอคะ
มันคน
ต้องเป็นคนที่ศาลเยาวชนอนุญาตเท่านั้นอย่างเงี้ยหรอพี่เก๋
ละคดีกันนะลูก ใช่ใช่ค่ะในของพี่เนี่ย
ไม่ใช่
กระบวนการของพี่
ใช่เหรอปกติศาลจะต้องเป็นคนสั่ง
ไม่ให้พี่เขาเป็นคนพูดเอง
ไม่ให้พี่เขา
อ่า
ช่วยกันครับ
ตอบพี่คุยกับเขาอยู่เมื่อกี้
อ่าอ่า
อะไร
พี่จะได้รู้ว่าต่อไปนี้มันเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องจะได้บอกหยกด้วยว่าเข้าไม่ได้นะศาลเยาวชนอย่างเดียวเลย
ในส่วนแต่หนูก็สามารถไปตั้งทนายของเป็นทนายของศาลเยาวชนได้ดิลูก
แต่ว่าพี่เก๋คะอันนี้ฟังก่อนนะคือในแบบในรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยคือเด็กเนี่ยเขาจะไม่ตั้งทนายคดีนั้นแล้วการที่เขาไม่มาจ้างหนูในคดีนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับหนูถูกไหมแต่หนูเป็นทนายอีกคดีสมมติตำรวจต่อยเขาตีเขาทำร้ายร่างกายเขาลักทรัพย์เขา แล้วมันก็เกิดเป็นคดีนี้ขึ้นมามันเป็นสองเรื่องแยกกันนะ
อันนี้ค่ะ
โดยตรงเนี้ยไม่ว่าเด็กคนนี้เขาจะเลือกใครเป็นทนายหรือไม่เลือกใครเป็นทนายเป็นสิทธิ์ของเขาแต่โอเคเราอาจจะทำให้มัน
อันนี้ หน้าผิดหน้าผิด
อย่าเพิ่งนะคะ
เป็นกรณีที่ว่าโอเคงั้นเด็กก็ต้องแต่งทนายจะพูดอย่างนั้นก็ได้ถ้าอันนี้เป็นความหมายสถานพินิจเราจะได้เข้าใจกัน ให้ทีอ่ะแสดงว่าอ่ะในกรณีนางสาวหยกธนลบคุณจะต้องเป็นคนจากศาลเยาวชนในคดี112นี้เท่านั้นถึงจะเข้าไปคุยกับเขาได้แต่
ไม่ใช่ค่ะ น้องจะสามารถตั้งทนายก็คือมีทนายของตัวเองเอาที่ไหนก็ได้แต่ถ้าน้องไม่มีทนายเลยศาลจะต้องหาทนายที่ปรึกษากฎหมายให้กับน้องซึ่งมันก็คือที่ค่ะอันเนี้ย
ใช่ ในคดีนั้นในคดีที่ขังคุกเขาไว้ใช่เขาไม่ได้เป็นคนมีคดีคดีเดียวไง ก็ถึงได้บอกอายกตัวอย่างเรือนจำพิเศษกลางหญิง
หนูกำลังจะถามว่าใช้ทนายเดิมได้ไหมใช่ไหมคะ
นางสาวปอ
ใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะหนูกำลังจะถามว่าความหมายก็คือว่าสำหรับบ้านปานีเนี่ยต้องเป็นทนายในคดี112เท่านั้นถึงจะเข้าได้เพราะทนายในคดีอื่นเข้าไม่ได้เช่นนางสาวหยกเหมือนคุณทักษิณชินวัตรอย่างเงี้ยมีทนาย7คนใน100คดีหนูเป็นทนายคดีแรก คดี112เป็นคดีหลังละเป็นคดีไม่เกี่ยวละซึ่งเขาไม่ประสงค์ที่จะ แต่งตั้งทนายเพราะเขาปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมอยู่เขาบอกว่ากระบวนการที่เหลือเขาผิด แต่ทนายคดีแรกคดีที่นางสาวหยกเป็นโจทก์ฟ้องนาย X นาย Y หรือทนายคดี2ซึ่งนางสาวหยกมีสัญญาเช่าทรัพย์แล้วไปฟ้องคนอยู่เนี่ย ทนายเขาก็เข้าไปพบนางสาวหยกในบ้านปานีไม่ได้งั้นสิ
ไม่ได้ค่ะคือหนูอย่าพูดว่าเป็นคดี112สมมุติว่านางสาวหยกเป็น มีเป็นโจทย์คดีหนึ่งเนาะค่ะแต่อีกคดีหนึ่งเนี่ยเป็นคดีลักทรัพย์ เป็นคดีที่เป็นจำเลยเนาะในคดีลักทรัพย์เนี่ยค่ะ ในส่วนของคดีลักทรัพย์ค่ะก็น่าจะมีทนายของตัวเองค่ะกับหรือที่ปรึกษากฎหมาย
แล้วทนายของเขาในคดีอื่นก็เข้าพบเขาไม่ได้
ได้ ค่ะได
เพราะนี่ไงถึงได้งงว่าไอ้คุณปัญญาบัลลอเนี่ยตามคำร้องมันต้องมีใบแต่งทนายแล้วนะพี่
้ แต่ว่าแต่ไม่ใช่ แต่ หนูก็ต้องมาเป็นทนายในคดีนี้ หนูก็ต้องมาแจ้ง
ไม่จำเป็น
อุ้ยอันนี้พี่ไม่รู้เลยอ่ะถ้างั้นพี่
หนูบอกเลยว่าหนูก็อยู่กันสามคน
อันนั้นพี่ไม่รู้ละถ้างั้น
คุณณัฐพลคุ้มวงศกุลคุณกุณธิกานุจรัตน์คุณวีรดา เขาเป็นทนายที่เด็กเซ็นใบแต่งทนายเพื่อรอการฟ้องตำรวจในคดีที่ตำรวจทำร้ายร่างกายเขา แล้วคำร้องที่เรามายื่นซ้ำๆหลายๆครั้งตามระเบียบกรมพินิจปี65เนี่ย มันก็มีใบแต่งทนายนี้อยู่
อืม
ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับไอ้หนังสือของที่คุณปัญญามาบอกว่าห้ามที่ปรึกษากฎหมายเยาวชนเข้าเลยอันนั้นเขาต้องไปห้ามที่ปรึกษากฎหมายเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางไปแต่งตั้งให้เด็กแล้วล่ะซึ่งมันคงไม่เกี่ยวกับหนูหรือวิรดาหรือณัฐพล
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องแถลงข่าวเลยเดี๋ยวต้องไปเล่นที่บางนาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซีจะไปหาผอ.
พี่เก๋พอเข้าใจไหมคะหมายถึงว่าเพราะหนูคิดว่าศาลอาจจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่าง
ค่ะตอนนี้พี่เข้าใจนะแต่ว่า เดี๋ยวอาจจะได้มาคุยทนายทรายอาจจะมาคุยกับพี่นิดนึง พี่กำลังลำดับข้อมูลอยู่เนาะกับอีกกรณีหนึ่งทนายทรายเคยได้คุยกับพนักงานคุมประพฤติ ของสถานพินิจกรุงเทพคุณ
เขาโทรมา คุณสิริพงษ์ก็โทรมา
ในเรื่องเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายกฎหมายของกรมหมายถึงว่า
ใช่
ด้านกฎหมายของ
เขาโทรมา
เข้าใจตรงกันไหมอะลูกตอนเนี้ย
เขารู้ค่ะคือเขาเป็นคนอนุญาตให้หนูเข้าเยี่ยมเองด้วยซ้ำ
ถ้าหนูทวน อะไรลูก ทวนสิทธิ์หรือทวนอะไรอย่างเงี้ยกับเขาเพราะอย่าง พี่จะบอกว่าไงอ่ะพี่อ่ะเป็นฝ่าย
โอ้ยวางก่อน
อุตะ
อันเนี้ยค่ะอันนี้ถูกแล้ว
แล้วก็เอาอาจารย์แถลง
เนื่องจากว่าในการเยี่ยมอะค่ะ เนื่องจากว่าในเวลาที่เยี่ยมอะค่ะเรามายื่นคำร้องแบบคำร้องขอเยี่ยม จากนั้นเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่อะค่ะจะส่งเอกสารนี้ไปให้กับผู้อำนวยการ ให้ท่านเป็นผู้อนุญาตหรือไม่อนุญาตใช่ไหมคะ
อันนี้ข้างหน้าที่หนูบอกว่าอยากได้ตัวข้างหน้า
ใช่ไหมคะ
ตัวข้างหน้าเนาะ
อันนี้แหละค่ะก็คือว่าทีเนี้ยพอท่านได้ดูเอกสารที่ลงเยี่ยมอะค่ะ ท่านก็เลยเขียนหนังสือมาส่งมาว่าท่านไม่อนุญาต
ขออนุญาต
เพราะอะไรล่ะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ซีแป๊บนึง
ดู
คืออันเนี้ยเอกสารราชการ
พี่ซีมาไวไง
เอกสารราชการมันไม่มีจ่าบอก
หนูมันมาจากทางนู้นลูก
คะ
มันมาจาก
ข้างหน้ามันคือเอกสารประกอบเฉยๆค่ะไม่ใช่เอกสาร
มันเป็น
ตัวที่ชี้แจง
ค่ะ
ค่ะใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช้ไม่ได้ดิแล้วไหนตัวหน้า
ทำไมเอกสารอย่างนี้
อยู่ไหน
รู้ตัวเขียนโดยใครอะไรยังไงโอเคอันนี้
เอกสารราชการต้องมีตาม
อันนี้ ลายมือเซ็นค่ะลายเซ็นของผู้อำนวยการซึ่งผู้อำนวยการเนี่ยส่งมาให้กับพวกเราได้ทราบว่าเนี่ยท่านไม่อนุญาตนะ
ลายเซ็นผอ. ค่ะ
อันนี้เอกสารจริงปะเนี่ย
ค่ะเอกสารจริงค่ะ
อ๋อ แต่ต้องถามปัญญาเองต้องถามไอ้ปัญญานี่เองว่าสรุปเอกสาร
ข้าราชการ ทำงานกันช่วย
หนู
จริงไหม
ดี
ถ้าหนูอยากให้ใครให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาเนาะ
คุณไม่ให้เกียรติเราแต่แรก
โอ้ยแล้ววิธีการเข้าทำเนี่ยมันให้เกียรติกันตรงไหนคะ
เราให้เกียรติคุณนะเราแล้วอยู่ดีเรามาจับได้ว่าเจ้าหน้าที่โกหก
ไม่จิกหัวด่าคน แม่ให้ตายหาตายโหงไปก็ดีแค่ไหนแล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าเราเอาอาจารย์มาแถลงข่าวอาจารย์ต้องพูดความจริงทั้งหมดค่ะ เมื่อเช้านี้เขาตอนซีมาเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกว่ามีการจองเยี่ยมออนไลน์ฟังนะคะเขาบอกว่า
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
มีการเยี่ยมออนไลน์ไปแล้ว
อ่ะ โอเคค่ะ
ค่ะตะกี้มีคนโทรมาเลยตัดไปค่ะว่าไงคะ
ไม่พี่เก๋ถ้าอย่างนั้นหนูว่าไม่มีประโยชน์ละที่เราจะคุยกันเดี๋ยวหนูจะบอกพวกนั้นให้กลับเลยไม่เป็นภาระบ้านปราณีละแล้วก็
ไม่ใช่ขอบคุณแต่ว่าเราน่าจะมาคุยกันแบบไม่ร้อน
ไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูรู้แล้วล่ะว่าสถานพินิจไม่ได้อยากคุยกับเราหรอกไม่ถึงไม่ใช่พี่นะแต่ว่าทั้งคนส่วนกลางด้วยเพราะว่าทุกคนที่พูดมาเคยโทรหาหนูแล้วทั้งนั้นและโทรบ่อยด้วยเอาเป็นว่าหนูเข้าใจแล้วกันไม
อืม อืมอืม เหรอ อืม่
ว่ากันแต่คุณก็รับไป คือเราถ้าเราเข้าไม่ได้อะก็
อืม
หนูไม่ได้ห่วงใครนะหนูห่วงเด็กหนูก็เชื่อว่าทุกคนทำเพื่อเด็กแต่หนูไม่เข้าใจแล้วหนูก็คิดว่า
นี่เหรอ
ต้องถามจริงๆว่าคนทางนั้นคิดดีแล้วหรอ ที่ทำแบบนี้และทำหนังสือเหล่านี้เข้ามายังไงก็ตามเพื่อประโยชน์ของเด็กหนูยังต้องถามหนูเข้าใจเองจากกฎหมายวันที่11เขาต้องไปศาลแต่ถ้าเขาต้องเบิก
อืม
conference เราจะได้ไม่พยายามเข้าไปคุยกับเด็ก ใช่ไหมคะพี่เก๋
อย่างนี้เดี๋ยวพี่ส่งข่าวแล้วกันถ้า conference หรือว่าแต่จริงๆพี่อยากให้เขาไปศาล เนาะเนื่องจากว่าอยากให้น้องอ่ะ
ถ้าเขาได้ไปศาลตั้งแต่วันที่26ละหนูพยายามที่จะให้
อยากให้น้องออกไปเรียน
คุยกับเขาใช่
ค่ะอืม
แต่แล้วแต่คือความรู้สึกหนูนะก็คือถ้าพี่เก๋จะกรุณาส่งข่าวได้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องส่งอันเนี้ยแล้ว เราแล้วไหน
อืมอืม
ถ้าส่งข่าวได้หนูจะคุยกับเพื่อนเขาที่เป็นเด็กม.3
เอกสารตีกลับของเราว่าไม่ให้เราเยี่ยม
ด้วยกันอย่างเงี้ยให้ไปคุย
อืมอืม
อีกกรณีก็คือว่าแล้วคำร้องของโสพลหนูรบกวนพี่เก๋อนุญาตคือไม่ทำอะไรนะอันนี้ไม่ได้จะเผยแพร่ด้วยแต่ว่าเฉพาะคำร้องเนี้ยขอรบกวนพี่เก๋ให้เราดูได้ไหม
หนู
ให้ทนายของเราดู
พี่ถ่ายให้น้องนะพี่ถ่ายเนี่ยพี่ส่งข้อมูลถ่ายให้น้องทุกอย่างที่น้องอยากได้เลย อืม
ได้เพราะว่าในส่วนของคำร้องนั้นอ่ะ
ค่ะ
หนูไม่รู้ว่าศาลทำอะไรมาหนูติดใจหนูอยากเห็น
แต่พี่ฝากทนายทรายเนาะด้วยความเป็นกฎหมายมันมีชื่ออะไรต่างๆของเด็กนะคะ พี่ฝากนิดนึงว่าพี่เอา
อ๋อไม่เคยหลุดจากหนูหรอก
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นที่เก๋ที่ถ่ายรูปส่งเข้ามาที่เขาส่งให้หนูดูเนี่ยคืออะไรหนูก็ไม่แน่ใจนะไอ้ผู้ยื่นคำร้องเป็นทนายความอะไร
อืม อืมที่หนูส่ง
มันมีเอกสารหลายใบใช่ไหมคะวันนี้ที่ส่ง
อันเนี้
มันมี
มา
ยคือมันมี
สองชุดนะหนูต้องแยกสองชุด
เอกสารอันนึงที่เหมือนบอกว่าแบบพี่ไม่ให้พี่เฟิร์นเข้าเยี่ยมแต่ว่าไม่มีตาคุดไม่มีอะไรเลยค่ะเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรอ่ะไม่มีเอกสารหน้าแรกอ่ะ
มันมาจากอันนี้
พี่สาย
อ่า มันมาจากคำร้องก่อนเนาะอันนี้ครับที่พี่ได้รับส่งมานะคะ
เขาอ้างว่า เอาคำร้องเราอะไปเป็นหน้าหนังสือ
จากคำร้องเนี้ยมาแล้วก็อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็น
เอาแล้วมันไม่ต้องประทับตาอะไรมาหรอว่าเนี่ยศาล
ความคิดเห็นเนี่ยค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พี่เก๋
เอาความคิด
แค่
คะ
เห็นแล้วเราต้องฟังเขาเหรอเนี่ย
กฎหมาย
ไม่เป็นไรพี่เก๋คะสุดท้าย
เป็นความเห็นว่ากูไม่ให้มึงเข้าอย่างเงี้ย
หนูฝากพี่เก๋เรื่องหนึ่ง
ได้ ค่ะ
มันมีการจัดงานเสวนาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เป็นงานเสวนาใหญ่ห้องจิตติติงสพัฒน์เราส่งหนังสือเนี่ยไม่ข่าวว่าคุณอะไรเนี่ยไปส่งอะ
ขอ
ถ้าคุณปัญญาจันละอซึ่งว่างทำเอกสาร เยอะขนาดนี้หลายใบขนาดนี้จะว่างมาก็จะเป็นพระคุณยิ่ง
เมื่อวานป้ามนคุยกับพี่ประเด็นนี้แล้วนะคะแล้วก็ นะ อ่า
เพราะหนูจะไปนะในงานเสวนานี้
อ่าอ่า
ถ้าเขาอยากคุยเขามาได้เพราะว่าหนูเปิดโอกาสที่จะคุยกับทุกคนถ้าเราคาดหวังถึงอนาคตอันสดใสของเด็กจริงเราต้องมานั่งคุยกันแต่ว่าคุณปัญญาเนี่ยมาจนถึงวันนี้เขียนเอกสารแบบนี้หนูก็ว่าไม่ถูกต้อง
อืม อืม อืม
ตั้งแต่เอกสารที่ส่งให้โสพลละพอดีโสพลเป็นลูกความหนูด้วยหนูเป็นทนายประจำตัวเขาจึงได้อ่านเอกสารนี้ต้องฝากไปยังกันเลยว่าคุณปัญญา
อืมอืมอืม
ถ้า อยากจะคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กจริงๆขอให้คุณปัญญา โทรมาก็ได้แต่ถ้าสะดวกใจเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่จะมาที่งานเสวนาวิชาการก็ได้เรียนเชิญอย่างเป็นมิตรนะ แล้วก็ทำหนังสือไปอย่างดีถ้าหนูเข้าใจถูกอะหนูเห็นจดหมายของเด็กเด็กเขียนจดหมายเชิญดีมากเลยนะ
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยแบบส่วนอีกเรื่องก็คือว่าที่สำคัญเพิ่งเห็นจดหมายอีกใบนึงมีคนส่งมาจะไม่ได้เยี่ยมแต่วันที่1 ถึง 7เลยเหรอคะใครคิดอะ
อ่าค่ะงดเยี่ยม
เป็นคุณกัญญาพัฒน์นะคะ
ไม่ใช่ลูก1 ถึง 7
3 ถึง 7เป็นลงลายมือชื่อโดยคุณกัญญาพัฒน์นะคะ
3 ถึง 7 ค่ะ
กัญญาพัฒน์นามสกุลอะไรนะ
ผอสุทธิ
อ๋อผอ
ผอศูนย์ฝึกนะคะ
เอาศูนย์ฝึกไม่ใช่เอาศูนย์
แล้วทำไมถึงไม่ให้เยี่ยมอ่ะ
ไม่ผอศูนย์ฝึกออกหน้าได้ไงมาสถานแรกรับ
มันต้องมีเหตุผลนะทรายว่าเพราะอะไร
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงคือผอศูนย์ฝึกไม่ใช่สถานแรกรับน้องอยู่สถานแรกรับแล้วผอศูนย์ฝึกมาออกอะไรหนึ่ง
สถานที่ค่ะ
อ้าว คือยังไงสถานสรุปผอสองคนนี้คุยกันไหมหนึ่งสองคือรอบก่อนเวลาคุณบอกว่าจะเยี่ยมจะต้องขอของกทม
ตอนนี้ก็ขอกทมลูก
ขออันนี้กัญญาพัฒน์อยู่กทมเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้สถานที่นะคะ
คือ ของหยกเนี่ยเป็นแดนแรกรับมันขึ้นกับบางนาขึ้นกับคุณจริง
คือน้อง พี่ทรายอาจจะต้องอธิบายให้น้องๆฟังด้วยเนาะเรื่องของกระบวนมันอาจจะยุ่งยาก
หนูก็ไม่ได้ ก็อันเราเดี๋ยวจะอธิบายก็ได้คือ
มัน อาจจะยุ่งยากนิดนึงในกระบวนอ่ะ
เรา แต่จริงๆหนูก็อยากให้เจ้าหน้าที่อธิบายนะเพราะหนูเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเด็กงงเด็กไปบ่อยกว่าหนูอีกแล้วเด็กไม่เข้าใจหนูก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่
ได้ได้ เด็กงง แต่มันก็ซับซ้อน
ทำอะไรอยู่
พี่ก็รู้สึกแหละ
ค่ะยังไงพี่เก๋ขอหนูคุยกับน้องแป๊บนึงเดี๋ยวหนูคุยกับลูกไม่ต้องเปิด
ได้ขอ
speaker ก็ได้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อมันห้ามเยี่ยมตั้งแต่3 ถึง 7เลยค่ะ คุณหมอ
ของตรงนี้เราต้องขนกลับใช่ไหม
พี่ซีไม่ทิ้งไว้อยู่แล้วพวกแกกินเลยทุเรียนอ่ะ
ของอะไร
กินเลย
คิดอยู่ว่า
นะ
จะมีลูกเล่นอะไรบ้างกำลังคิดอยู่
เฟิร์น กิน ไม่มีแค่นี้ ฉันตั้งใจจะถือเข้าไปในห้องเยี่ยมนะอุตส่าห์ ฮะ